สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบห้า ของการเปลี่ยนแปลงตัวเองใน สามสิบ วัน ครูอยากชวนคุณลองตั้งใจทำสิ่งเล็กๆอย่างหนึ่ง สิ่งที่เรียกว่าการเรียนรู้อะไรใหม่หนึ่งอย่างต่อวัน ใช่ค่ะ แค่หนึ่งอย่างเท่านั้น ไม่ต้องมาก ไม่ต้องยิ่งใหญ่ แต่ให้เรียนรู้สิ่งใหม่ ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน เพราะในทุกวันที่เราเลือกเรียนรู้อะไรใหม่ คือวันที่เรายังเติบโตอยู่เสมอ เราอาจไม่ต้องเรียนรู้เพื่อให้เก่งกว่าใคร แต่เรียนรู้เพื่อให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น เพื่อให้หัวใจเรายังสดใหม่เสมอ ยังตื่นรู้ ยังไม่เฉา ชีวิตคนเราจะเริ่มนิ่ง จะเริ่มเศร้า จะเริ่มรู้สึกหมดแรง ตอนที่เราหยุดเรียนรู้ เมื่อเราทำสิ่งเดิมๆทุกวัน พูดเรื่องเดิมๆ คิดแบบเดิมๆ เราจะรู้สึกเหมือนเวลาหยุดเดิน แต่พอเราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แค่เพียงเล็กน้อย ชีวิตก็จะมีประกายขึ้นมาทันที วันนี้คุณอาจเริ่มจากสิ่งง่ายๆก่อน เช่นเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆหนึ่งคำ ลองทำอาหารที่ไม่เคยทำ เปิดสารคดีสักตอน ฟังพอดแคสต์ที่ช่วยขยายมุมมองให้ดีขึ้น หรืออ่านหนังสือเพียงสองหน้า สิ่งเล็กๆแบบนี้ล่ะค่ะ คือการต่อชีวิตให้หัวใจเรารู้สึกดีขึ้นไม่ต้องรอเวลาว่าง ไม่ต้องรอความพร้อม เริ่มตอนนี้ เดี๋ยวนี้เลย เพราะทุกครั้งที่คุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ คุณจะรู้สึกเหมือนได้หายใจอีกครั้ง การเรียนรู้ไม่ได้หมายถึงการท่องจำ แต่มันคือการเปิดใจ เปิดรับมุมมองใหม่ๆ เปิดรับวิธีคิดใหม่ๆและเปิดโอกาสใหม่ให้ตัวเองได้เติบโต บางครั้งสิ่งใหม่ๆที่คุณเรียนรู้ อาจไม่ได้เปลี่ยนโลก แต่มันเปลี่ยนความคิดของคุณ และเมื่อคุณเปลี่ยนความคิด ชีวิตคุณก็เปลี่ยนไป ลองนึกดูว่า ถ้าคุณเรียนรู้วันละหนึ่งอย่าง ครบหนึ่งปี คุณจะมีสิ่งใหม่ในตัว สามร้อยหกสิบห้า อย่างไม่ต้องถึงขั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญ แต่คุณจะเป็นคนที่เปิดโลกกว้าง และไม่หยุดพัฒนา และนั่นคือพลังของคนที่มีชีวิตชีวา หลายคนอาจมองว่าไม่มีเวลาเรียนรู้เลย แต่คุณรู้ไหมคะว่า แค่คุณเปิดใจฟังอะไรดีๆระหว่างทาง ดูคลิปสั้นที่ให้แรงบันดาลใจ หรืออาจจดสิ่งเล็กๆที่คุณได้รู้จากคนรอบข้างทั้งหมด นั่นก็คือการเรียนรู้แล้วค่ะ การเรียนรู้ไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องเรียน มันอยู่ในช่วงชีวิตของคุณ ทุกบทสนทนา ทุกความผิดพลาด ทุกประสบการณ์ เพราะชีวิตเองก็คือโรงเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด บางสิ่ง คุณอาจจะเข้าใจได้ ก็ต่อเมื่อคุณกล้าลองทำมันด้วยตัวเอง อย่ากลัวที่จะเริ่ม อย่ากลัวว่าจะช้า เพราะไม่มีใครสายเกินไปสำหรับการเรียนรู้ คุณอาจเริ่มเรียนพูดภาษาอังกฤษ การพูดในที่สาธารณะ เริ่มฝึกวาดรูป เรียนรู้ดนตรี หรือแค่เรียนรู้ฟังเสียงใจของตัวเอง ทุกสิ่งที่คุณเรียนรู้คือการสร้างพลังให้กับตัวเอง คือการเดินสู่แสงสว่างของชีวิต ให้ชีวิตคุณในแต่ละวันมีพลัง และเมื่อคุณเรียนรู้มากขึ้น คุณจะเริ่มมองโลกต่างไป คุณจะเริ่มเข้าใจผู้คนมากขึ้น คุณจะอ่อนโยนขึ้น และที่สำคัญ คุณจะรักตัวเองมากขึ้น เพราะคุณเห็นคุณค่าของตัวเอง ว่าฉันก็เก่งขึ้นได้นี่นา จำไว้เสมอนะคะว่า คุณไม่ต้องเรียนรู้ทุกเรื่องในโลก แต่ขอให้ไม่ปิดกั้น รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต วันนี้ลองหาสิ่งเล็กๆที่คุณอยากรู้ อยากเข้าใจ แล้วเริ่มเลย อาจเป็นเรื่องธรรมชาติ เรื่องจิตใจ เรื่องภาษา เรื่องเทคโนโลยี หรือแม้กระทั่งการเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง นั่นก็ถือว่าคุณได้เรียนรู้อะไรใหม่แล้วค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณเปิดใจ และพูดกับตัวเองว่า ฉันจะไม่หยุดเรียนรู้ ฉันจะเติบโตในทุกวัน เพราะทุกสิ่งที่คุณเรียนรู้ในวันนี้ จะกลายเป็นของขวัญในวันพรุ่งนี้ และทุกๆก้าวเล็กๆของคุณ จะพาคุณไปสู่ตัวตนที่ดีขึ้นกว่าเดิม สุดท้ายนี้ อย่าลืมขอบคุณตัวเองที่ยังมีแรงอยากจะเรียนรู้ อยากเห็น อยากเข้าใจโลก เพราะนั่นคือสัญญาณของหัวใจที่ยังมีชีวิตอยู่ เรียนรู้สิ่งใหม่วันละหนึ่งอย่าง แล้วคุณจะพบว่าชีวิตที่เรียบง่าย ก็มีความหมายอย่างน่าอัศจรรย์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ครูฝากกดไลค์กดแชร์เก็บไว้ฟัง และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ